ขอสวัสดีเพื่อนๆโคกหนองนาทั้งหลาย ทุกท่านครับผมชื่อมาหามะสรีเจและ อ่าแล้วก็ เป็นกำนันตำบลนาเกตแล้วก็เข้าโครงการโคกหนองนาโมเดล ก็คือลักษณะผมมีมีมีแปลงนา ประมาณแปดไร่ครึ่งแล้วก็ฝั่งนี้ก็คือติด สวนยางงูก็ติดสวนยาง ก็ตรงนี้ประมาณหนึ่งไร่ครึ่งกับสองไร่พอทำนา ก็คือมันไม่ได้ผลนะเพราะว่านกอะไรหนูอะไรปัวมันมันติดกับ สวนยางสวนอะไรก็ได้ไม่เยอะ อ่าไร่ครึ่งนี่ได้ประมาณประมาณ สามกระสอบอ่าพอพอได้เริ่มอ่าตาม อ่าโคแล้วก็บ่อบ่อเลี้ยงปลาแล้วก็ซื้อแม่พันธุ์แม่พันธุ์ปลาประมาณสิบกิโล ประมาณปีกว่าๆ
สิบตัว สามกิโล
ประมาณสิบกิโลเนี่ยแหละสิบกิโลนี่สิบสองตัวแล้วก็ พอมาปล่อยนะนี่เดี๋ยวนี้ ปีกว่าๆเต็มเต็มไปเลยนี่ถ้าสมมติว่าจะกินก็มาตกเบ็ดมาต่อเหมาทำอะไรได้ทุกอย่างในในนี้
สิบครับ
แล้วก็หลักๆของผมก็คือ ปีที่แล้วก็แวปลูก ถั่วถั่วฝักยาว อ่า แล้วก็แล้วก็ผักสละ ผักสละนี้ อ่าพอดีลูกชายอยู่ต่างประเทศกลับมาจังหวะพอดีเลยก็คือ ว่าอ่ะพอเราทำโคกหนองนาตรงนี้ก็คือจะไม่รู้ว่าจะทำอะไร แล้วก็ ลูกแนะนำว่าให้ให้ พ่อ ปลูกผักสละแล้วก็ เริ่มแต่ก่อนนู้นกี่กี่กี่แครหนึ่งสองสามสี่ห้าแคร ห้าแครนี้ ปีที่แล้ว วันหนึ่งได้ประมาณ สามกิโลสี่กิโล ประมาณสี่ร้อยห้าร้อยบาทต่อต่อวันได้แต่ปัญหาที่ว่าเราไม่มีประสบการณ์ที่ว่าทำป่าสละป่าป่าสละแล้วก็เครตรงนี้ก็คือเราเอาไม้ ไม้เนี่ยไม้มาตามบ้านก็คือเอาไม้ไปเอาไม้นี่แหละไม่กี่วันก็พังไม่ถึงปี พอมาดูป่าสละกำลังดีก็มาล้ม โอ้ก็ว่าว่าโอ้เสียใจ ไม่อยากทำแล้วเลยปีนี้ เรา ดูของเพื่อนๆในกลุ่มที่ว่า ทำปะปลูกทำเครปะนี้ กับกับนี่แหละกับ อิฐแล้วก็ โต แล้วก็เรามา บูรณาการตรงนี้ก็คือ นี่กำลังกำลังเพาะ เพาะประมาณ ยี่สิบวันแล้วก็ลงแปลงแล้ววันนี้เมื่อวานเมื่อวานอายุประมาณยี่สิบวัน ประมาณยี่สิบวันสิบห้าวันโอเคปากของเราได้ ได้ได้ได้กินนั่นแหละได้กินแล้วก็ตรงนี้ก็คือหลักๆก็คือผมตั้งใจที่ว่าจะขยาย ทำตรงนี้ก็คือศูนย์เรียนรู้ของ ของหมู่บ้านของตำบล นาเกตด้วยใครจะสนใจมาศึกษาดูงานอะไรยังไงเพราะว่าเรา ในตรงนี้ก็คือ อะไรเนี่ย สับปะรดก็ออกลูกแล้วก็ หลายๆอย่างแล้วก็กล้วยก็ออกลูกแล้วได้กินแล้วประมาณสองเดือนสามเดือนที่แล้วอันนี้แล้วก็ สับปะรดก็เยอะเยอะเยอะกินไม่หมดแล้ว